ถ่านไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะให้แรงต้องใช้ถ่านห้าก้อนถ่านจะเปลืองถ่าน ว้าว แค่นี้ก็ได้เครื่องดื่ม โปรตีโปรตีน drink โปรตีน Red Drink นะคะ พร้อมกับ Lime Essential Oil ค่ะ เพิ่มรสชาติให้หอมมะนาว ลองไปใช้กันนะคะ หอม หอมอ่ะ รสชาติเหมือนขนมเวเฟอร์ ไปลองทำนะจ๊ะทุกคน อ่ะทวนอีกทีจ้ะ มี Body Balance เอ้ยไม่ใช่ Balance Complete กระป๋องนี้นะคะ ได้สารอาหารครบห้าหมู่นะ แล้วก็มี แลคตาซอยสูตรไม่หวาน หรือใครจะชอบสูตรหวานก็แล้วแต่นะคะ หรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้ อืม แล้วก็มี lime นะคะ Vitality และที่สำคัญขาดไม่ได้นี่เลย Ningxia Red จ้ะ แช่เย็นแช่เย็นนะ แล้วก็อย่าลืมเขย่าขวดก่อนด้วยนะจ๊ะ Ningxia Red สองออน เติม แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่โปรตีนหนึ่งช้อนค่ะ ถ้าใครอยากได้เข้มข้นนะสองช้อนได้เลย หรือว่ามื้อละหนึ่งช้อนสองเวลาก็ได้นะจ๊ะ